สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูมอคค่าเย็นมาฝากค่ะ เป็นมอคค่าเย็นที่ทำจากเนสกาแฟนะคะ ไซส์แก้ว 22 ออนซ์ มีคุณผู้ชมขอมา สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เข้มข้นกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ วิธีทำง่ายมากค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย 1 ผงเนสกาแฟ 2 ช้อนชาค่ะ พี่เจใช้เนสกาแฟบาริสต้านะคะ 2 น้ำร้อน 120 ml 3 นมสด 30 ml พี่เจใช้ เอ็มมิลนะคะ ผงโกโก้ 1 ช้อนชา นมข้นหวาน 50 ml และนมจืด 25 ml ค่ะ เริ่มต้นทำกันเลยค่ะ นำน้ำร้อนมา 120 ml ตักผงเนสกาแฟลงไป 2 ช้อนชาค่ะ พี่เจใช้เนสกาแฟบาริสต้าค่ะ รสเข้มและไม่เปรี้ยว คนให้กาแฟละลายในน้ำร้อนเลยค่ะ พอกาแฟละลายดีแล้วก็ให้เราตักผงโกโก้นะคะ 1 ช้อนชา เราต้องใช้ช้อนที่แห้งนะคะ ตักผงโกโก้นะ อย่าเอาช้อนที่คนกาแฟเมื่อกี้ไปตัก เพราะว่าโกโก้อาจจะเป็นก้อนได้ค่ะ พี่เจใช้ผงโกโก้แบรนด์ของร้านอิ่มเอมนะคะ เป็นโกโก้ใต้รสจะเข้มหน่อยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเราได้ส่วนของน้ำกาแฟเรียบร้อย เราก็จะเติมความหวานค่ะ ด้วยการนำนมผสมมา 75 ml ถ้าเราไม่ได้ผสมนมไว้ นมผสม 75 ml เท่ากับนมข้นหวาน 50 ml บวกนมจืด 25 ml ค่ะ วิธีทำนมผสมเก็บไว้ใช้อยู่ที่ EP 89 สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เรามาทำฟองนมกันค่ะ พี่เจใช้นมยี่ห้อ เอ็มมิล นะคะ ตีฟองขึ้นดีแล้วก็ราคาถูกด้วย นมต้องแช่เย็นจัดนะคะ เมนูมอคค่าจะใส่ฟองนมหรือไม่ใส่ก็ได้ ให้ทำแบบที่ลูกค้าชอบ เคล็ดลับขายดีคือลูกค้าอยากได้เครื่องดื่มแบบไหน ให้จัดให้แบบนั้นเลยค่ะ ฟองนมเนียนแล้วค่ะ เมื่อได้ฟองนมเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ เทกาแฟลงไปในแก้ว แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์ค่ะ หลังจากนั้นตักน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้ว แล้วก็นำฟองนมที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ เทลงไปด้านบนนะคะ ใช้ช้อนช่วยก็ได้ค่ะ เติมฟองนมลงไปให้เยอะๆเลย ลูกค้าจะชอบ เพราะว่ามันจะดูน่ารับประทาน แล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ การพัฒนาตัวเองด้วยความรู้เป็นหนทางสู่ความร่ำรวย สนใจสั่งซื้อหนังสือสูตรชงติดต่อได้ที่ LINE แอดอิ่มเอมค่ะ ขอบคุณค่ะ